สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการถอดรหัสเซียนนะครับ รายการที่จะทำให้คุณผู้ชมมีหลักคิดหลักยึดในการลงทุนนะครับ และก็เช่นเคยครับคุณผู้ชมครับทุกต้นเดือนนะครับ เราจะมาพบกับท่านผู้นี้ครับ คนที่ มีความคิดในเรื่องของการลงทุนที่แตกต่างออกไปนะฮะเขาพยายามที่จะศึกษาหาข้อมูลนะครับ เพื่อที่จะให้ตกผลึกถึงแก่นครับ เรานั่งอยู่กับคุณเจริญชัย ไชยไพบูลย์วงศ์ครับ เป็นผู้จัดรายการวิทยุรู้ใช้เข้าใจเงินนะครับ ทาง FM 96.5 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ช่วง 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาครับ แล้วก็อีกตำแหน่งของเขาก็คือนักวิเคราะห์กลยุทธ์ของ SIU สยาม Intelligence Unit ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณแซม
มาเจอกันทุกๆต้น
ครับ
เดือนนะครับ
ครับ
ตลอดไปเลย
อืม
ครั้งที่แล้วรู้สึกเราจะได้คุยกัน
ครับ
แล้วก็ไปพูดถึงหุ้นตัวหนึ่ง
ครับ
นั่นก็คือหุ้นของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์
ถูกต้องครับ
BH ตอนนั้นผม ฟังแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสัก 60 กว่าบาท
ครับ
นะ 60 กว่าบาท
ครับ
นะวันนี้ผมเพิ่งเช็ควันศุกร์ล่าสุดเนี่ยแหละ
ครับ
80 บาทขึ้นไปแล้ว
ครับ
นะฮะเห็นบอกว่ามีนักลงทุนนี่โทรมาหาคุณเจริญชัยเลยฮะ
ครับ ชื่อคุณสมศักดิ์ครับ
คุณสองแล้วงงว่าไปบอกชื่อเขาทำไม
อ๋อครับ
แต่ไม่เป็นไร
ครับไม่เป็นไรสมศักดิ์มีเป็นล้านคน
ยังไงฮะ อ๋อมีเวลาคนไม่รู้ใช่ไหม
ต้องบอกว่าสมศักดิ์แฟน รายการ อะไรนะ
ถอดรหัสเซียน
ถอดรหัสเซียน
ครับผมโทรไปแล้วก็บอกว่า
นะครับ ครับ
ผมได้ซื้อ
ใช่
หุ้น BH
อืม
ด้วยความคิดว่าจะถือยาว
ครับ
แต่ที่ไหนได้มันวิ่งขึ้นมาทันทีเลย
ใช่
ถามตรงๆวิ่งขึ้นมาแบบนี้เนี่ยคุณเจริญชัยมองว่าอย่างไงฮะ
อย่างนี้ครับ ก็คือว่าหุ้นที่พื้นฐานดีนะครับ ที่ผมบอกนะซึ่งเดี๋ยวจะพูดต่อไปว่าพื้นฐานดีมันหมายถึงอะไรบ้าง
อืม อืมอืมอืม
นะครับ อย่างเงี้ยหุ้นดีแบบเนี้ย บางทีเนี่ยผมให้มันลงทุนยาวนะ 2-3 ปีแต่มันไม่รู้ว่ามันจะขึ้นเมื่อไหร่ไง
อืม อืมอืม
บางคนอดทนไม่ไหวก็ขายไปก่อนเผอิญตัวเนี้ยโชคดีคือมันขึ้นมา
อืม ครับอืม
นะครับ อย่างเงี้ยก็คือว่ามันขึ้นมาคือพูดได้คือหุ้นพื้นฐานมันดีอยู่แล้วเนี่ยมันรอวันขึ้นไงแต่ไม่รู้ขึ้นเมื่อไหร่อันนี้กะลำบากมาก
อืม ครับ คือคนที่จะลงทุนหุ้นพื้นฐานเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเก็บตอนที่มันยังไม่มีใคร
ถูกต้อง
ที่สนใจมากนัก
ถูกต้อง ถูกต้อง
นะครับและ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นเมื่อไหร่
ใช่
แต่ BH คุณเจริญชัยบอกว่าโชคดีที่คนเห็นไวแล้วก็ทำให้มันวิ่งขึ้นมา
ใช่ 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 ใช่ใช่
ผมถามกันตรงๆถ้าแบบนี้เนี่ย ถ้าเป็นผมเป็นนักลงทุนสมมุติผมเพิ่งมาเปิดรายการนี้เห็น
ครับ
BH กระโดดขึ้นไปแล้ว80 บาท ผมจะซื้อตามได้ไหม
ผมยังไม่แนะนำครับเพราะอย่างนี้ครับมันอาจจะขึ้นต่อไปถูกไหมแต่มันอาจจะลงได้คุณก็อาจจะคือพูดง่ายคือว่านักลงทุนส่วนใหญ่ผมย้ำคำว่าส่วนใหญ่นะครับ
อืม อืม อืม
ก็คือว่านักลงทุนเนี่ย
อืม
มักจะแบบว่าถ้าเกิดลงไปขาดทุนสัก 5% 10% บางทีใจฝ่อไม่ไหวแล้วไง
อื
นะเพราะงั้นควรจะซื้อตอนที่มันยังไม่ขึ้นจะได้ใจไม่ฝ่อ
ม ครับ
คุณเฉลิมชัยคุณแสบรู้ไหมครับว่าตอนที่ผมแนะนำอ่ะอันนี้คือผมแนะนำในรายการ
อ่า
FM 96.5 ผมก่อน
ถอดรหัสเสีย อ๋อครับ
หน้านี้55เองนะ
ครับอ๋อ
แล้วตอนนั้น55มันลงไป50นะ
ครับ
ไม่ยังไม่ต้องพูดถึงตอน60นะ
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอน60สมมุติว่าแล้วมันลงไปสัก50เนี่ย
โอ้
คุณรับไหวไหม
คนก็ตกใจเลย
ใช่
แล้วดีไม่ดี มาแนะนำอะไรแล้วก็ขายทิ้งไป
ใช่
โดยลืมไปว่าพื้นฐานมันเป็นอย่างไรตอนที่เราเข้าไปซื้อ
ใช่ ใช่
และตอนนี้ก็มานั่งเสียดาย
ใช่
80 บาท
ใช่เพราะอย่างนั้นเนี่ยผมแนะนำหาตัวใหม่
นะฮะ
แต่ต้องเป็นตัวที่ดีนะไม่ใช่ว่าแบบสมมติโรงพยาบาลนะเฮ้ยใกล้เคียงโรงพยาบาลใกล้เคียงเงี้ย
ครับ ครับ
อีกตัวหนึ่งก็ดีแต่ก็ขึ้นมาแล้วเหมือนกันแต่ที่เหลือล่ะเฮ้ยที่เหลือยังไม่ขึ้นไปซื้อมันอาจจะไม่ดีเหมือนกันนะ
อืม อืม อ๋อเพราะฉะนั้นคือในกลุ่มของมันเองเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยว่ามันดีเหมือนกันหรือเปล่ามันเป็นอย่างไรเหมือนกันหรือเปล่า
ถูกต้อง
อืม
เหมือนกลุ่มแบงก์อ่ะใช่ไหมแบงก์ใหญ่ๆ
ครับ
โดดเด่นใช่ไหมแบงก์
วิ่งขึ้นมาครับผม
แบงก์
K-Bank SCB BBL
อืม อืม อืม
ครับ
อืม
มันก็จะมีบางแบงก์เบก็ขึ้นมาแต่บางคนก็ไปลงทุนแบงก์อาจจะเล็กหน่อย
อ่า อ่า ใช่บางทีมันไม่มาเนี่ย
อ่า
อย่างเงี้ยคือมันยากไง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าหลักอย่างหนึ่งคือลงทุนตอนที่มันยังไม่ขึ้นหรือมันนิ่งๆอยู่อาจจะขึ้นมาแล้วแต่นิ่งๆอยู่
อืม
แต่ตอนนี้มันขึ้นหวือหวาเหลือเกินลงไปก็ไม่รู้จะติดหรือเปล่า
เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง ต่อไปในระยะสั้นแต่ถ้ามองในระยะยาวในส่วนของ
ใช่ ใช่ ใช่
BH ก็ถือว่ายังดีอยู่หรือเปล่าฮะ
ดีอยู่คือถ้าเกิดมีใครถืออยู่เนี่ย ยังไม่ต้องขายหรือขายบางส่วนตัดแบ่งอย่างคุณ
อืม
สมศักดิ์เนี่ย
ครับ
เขาบอกเขามี 80,000 ขายไปแล้ว
ครับ
30,000 อย่างเงี้ย
ครับ
ผมบอกให้ทยอยขายไปบางส่วนอะไรเงี้ย
อืม
แต่ผมให้ถือ 50% ไหมก็คือถือไว้ 40,000 อีก 10,000เนี่ยไว้เล่นรอบอาจจะขายไปบ้างรับกลับมาบ้าง
อืม
อย่างเงี้ย
ก็เคยเท่าที่เคยคุยกับรายการเรามาก็เคยคุยไปแล้วคือเราเข้าใจดีถึงความรู้สึกของนักลงทุนถึงพฤติกรรมของนักลงทุนว่าเป็นอย่างไรเห็นมันขึ้นมาปุ๊บมันก็
อืม อืม
อยากจะขายเราก็ต้องแบ่งมีพอร์ตถือยาว
ใช่
มีพอร์ตถือสั้น
ใช่
นะครับทีนี้เนี่ยประเด็นนี้ที่ถามขึ้นมาเนี่ยเพราะมันตรงกับวันนี้ที่เราจะพูดคุยกันเลยนั่นก็คือเรื่องของ margin of safety
ถูกต้องครับ
margin of safety คือถ้าเกิดว่าเราลองดูนะฮะในส่วนของ BH ถือว่าเป็นตัวอย่างหนึ่งแล้วกันถือว่าวันนี้วิ่งขึ้นมาพอสมควรแล้วคำว่า margin of safety ณวันนี้มันอาจจะดูหายไป บ้าง
หายไปบ้างถูกต้องต้องใช้คำว่าบ้าง
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะมาดูกันจริงๆว่าแล้ววิธีการดู margin of safety มันเป็นอย่างไรผมถามกันตรงๆหลายคนพูดนักลงทุน VI พูดกันเยอะมาก margin of safety มันคืออะไรฮะ
ครับเนี่ยต้องอธิบายนิดนึงครับคือว่าคนไปอ่านหนังสือเยอะนะหลักๆก็มีปีเตอร์ลินมีวอร์เรนบัฟเฟต
อ่า
นะครับมีเป็นอะไรนะเบนจามินเกรแฮม
เบนจามินเกรแฮม
มีฟิลิปฟิชเชอร์
ครับ
4-5 คนเนี้ย
อืม
ถามว่า อ่านแล้วเข้าใจมันอย่างถ่องแท้หรือเปล่า
อืม
อย่างบัฟเฟตเนี่ย value investor แล้วมัน value ยังไง
เออ
ซื้อตอนถูกใช่ไหมถูกเมื่อไหร่อะไรเงี้ยผมสรุปได้คำเดียวบัฟเฟตนะ
ครับ ครับ
margin of safety
อืม
ทีนี้คนบางคนจะแย้งว่าเอ๊ะ margin of safety มันเป็นของเบนจามินเกรแฮมใช่ไหม
ครับ
ถูกต้องเป็นของอาจารย์เขาแต่คนที่ประยุกต์ใช้หลักการนี้ได้ดีที่สุดคือบัฟเฟต
อืม อืม
ถามว่าทำไม margin of safety ของเกรแฮมคืออะไรต้องเข้าใจคำนี้ก่อนเป็นคำที่บัญญัติโดยเกรแฮม
ครับ
ใช่ไหมครับ margin of safety ของเกรแฮมก็คือ หุ้นที่มันมีราคาต่อรองที่ถูกกว่าเดิมเช่นถ้าเขาวิเคราะห์พื้นฐานแล้วเนี่ยหุ้นตัวนี้อยู่ที่100 บาท
ครับ
ใช่ไหมครับ เขาซื้อสัก50
อืม
บาทเงี้ยมี margin of safety ต้องเยอะ
อืม
ใช่ไหมครับหรือซื้อสัก80
อืม
บาทอย่างเงี้ย
ครับ
มี margin of safety เยอะ
คือเขาวิเคราะห์ว่ามันจะ ไปร้อย
อยู่ที่100สมมติอยู่ที่ 100
อยู่ที่ร้อยพื้นฐานคือวิเคราะห์ทั้งหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นการดูกระแสเงินสดอะไรต่างๆนานานะฮะก็อยู่ที่ร้อยทีนี้เขาก็ ต้องต่อรองลงมาเหลือ 50หรือว่า80
ครับ เขามองว่าถ้าเกิดว่ามันวิเคราะห์ผิดพลาดหรือมีปัญหาอะไรเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยมันก็ยังมีส่วนที่เผื่อไว้ไง
อืม
สมมุติว่ามันจริงๆแล้วค่ามันอยู่80ถูกไหมเขายังได้กำไรอยู่30นะ
อ่า ครับ อืมอืม
นี่คือ margin of safety
ครับผมนี่คือของเบนจามินเกรแฮม
เพราะว่าเบนจามินเกรแฮมเนี่ยมองในเชิงขาลงว่าเขาไม่อยากจะขาดทุน
ครับ
ถูกไหมครับหมายความว่าถ้าธุรกิจไม่ดีเนี่ยขายสินทรัพย์ขายไปเลยเพราะสินทรัพย์เนี่ยมันมีราคามูลค่า
อืมอืม
แต่เบนจามินเกรแฮมลืมไปอย่างนึง
อืม
คือว่าสินทรัพย์เหล่านี้มันก็เสื่อมค่าได้
ครับผม
ใช่ไหมครับ
คือผมสรุปแป๊บหนึ่งนะ เบนจามินเกรแฮมเนี่ยจะเป็นนักลงทุนโอ้โหรุ่นเก่าอยู่แล้ว
ใช่
นะฮะแล้วก็เป็น อาจจะบอกว่าเป็นเจ้าตำรับที่พูดคำว่า margin of safety
ถูกต้อง
ก่อนหน้านั้นก่อนที่วอร์เรนบัฟเฟตจะไปใช้และเบนจามินเกรแฮมเนี่ยเป็นคนที่มอง margin of safety ในเชิงของขาลงหมายความว่า ถ้าเกิดว่า มูลค่ามันเป็นเท่าไหร่ มันจะต้องราคาหุ้นจะต้องต่ำกว่านั้น ซึ่ง 1 ต้องรอว่ามันจะต่ำกว่าเมื่อไหร่
อืม
2 ต้องดูต่อไปว่าเป็นอย่างไร โดยเฉพาะที่เกแฮมเขาชื่นชอบนั่นก็คือการซื้อหุ้นที่ต่ำกว่า book value หรือว่ามูลค่าทางบัญชี
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่
เพราะว่าเขาเห็นภาพสินทรัพย์ของ
ใช่
บริษัทชัดๆ แต่ก็ต้องรอดูด้วยว่ามันจะเป็นยังไง
ใช่
หรือว่าบริษัทนั้นถ้าเกิดว่ามันต่ำกว่า
ใช่
book value สิ่งที่เบนจามินเกแฮมหวังนั่นก็คือว่าคุณก็เจ๊งไปสิ
มันเจ๋ง
แล้วก็ขายสินทรัพย์ไปสิ
อืม ใช่
โดยที่พี่เจริญชัยบอกว่า อาจจะมองผิดก็ได้ เพราะว่าสินทรัพย์นั้นเราไม่รู้ว่ามันเสื่อมค่าด้อยค่ากันไปถึงไหนแล้ว
ใช่ ใช่ที่สำคัญคือต่อให้ขายได้สมมติอีก10ปีข้างหน้าขายได้แล้ว50ใช่ไหมสมมติขายได้100กำไร2เท่า
อืม อืม ครับ
ภายใน10ปีก็โอเค 10% ประมาณไม่ถึงแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีมาก
<laughs> เออ เออ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีแบบนี้มันอาจจะไม่ถูก
อ๋อ ครับผม
นะ
อืม
มาอีกคนหนึ่งบางคนบอกเป็นอาจารย์อีกท่านหนึ่งของบัฟเฟต
กับ
ฟิชเชอร์
ฟิชเชอร์
ฟิชเชอร์ตรงข้ามกับ
ลักษณะการลงทุนเป็นไงฮะ
ตรงข้ามกับเกแฮมเลยเกแฮมให้ความสำคัญกับสินทรัพย์ที่จับต้องได้
อืม
ฟิชเชอร์นี่ให้ความสำคัญกับสินทรัพย์ที่เป็นผู้บริหาร
อืม
เกแฮมเขารู้นะว่าผู้บริหารที่ดีนำให้หุ้นตัวนั้นดีแต่เขารู้สึกว่ามันวัดไม่ได้แล้วพึ่งพาอะไรก็ไม่ได้ไม่รู้ว่าจะดีหรือไม่ดีไง
อืม ครับอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยไม่ให้ความสำคัญ
อืม
คนเลยคิดว่า คนเลยเอา1มาบวก2คือคิดว่า
อืม
บัฟเฟตลงทุนแบบฟิชเชอร์คือมองอนาคต
อืม
แต่ว่าก็คือว่าต่อรองราคาซื้อถูกแบบ margin of safety
อืม คือเอาสองอาจารย์ของเขามารวมกัน
อืม
กลายเป็นบัฟเฟต conservative แบบเกรแฮม แล้วก็ดูผู้บริหารแบบ ฟิชเชอร์ว่าเป็นอย่างไรแล้วก็มาผสานกันตรงกลางเป็นบัฟเฟต
ถูกต้อง ถูกต้อง ใช่แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นครับคนเข้าใจผิด
ยังไงฮะ
ก็คือว่าที่เอามาผสมกันส่วนหนึ่งก็คือ margin of safety เนี่ยของเกแฮมเนี่ยหมายถึงมองอนาคต
Margin of Safety ของเกรแฮม แบบมองอนาคตกลายเป็นวอร์เรนบัฟเฟต
ใช่ ใช่ใช่
ยังไงครับ อธิบายให้ฟัง
ก็คือว่า
อืม
สมมุติว่าหุ้นตัวนี้เนี่ย มีอนาคตดีถูกป่ะมันจะไม่อยู่ที่100มันไป200
อืม
300ก็ได้
อืม
เราซื้อที่100เนี่ย
อืม
ซื้อแพงแล้วเหมือนกันนะ
อืม
แต่ว่ามันขึ้นไป2เท่า3เท่าไง
คือมองอนาคตด้วยว่าบริษัทมันจะเติบโตเท่าไหร่ จะต่างจากเกรแฮมตอนแรกที่เราอธิบายไปคือ
ใช่
บริษัทคุณก็เจ๊งไม่เป็นไร
ใช่
เพราะว่าผมก็ถือว่าซื้อถูกกว่ามูลค่าสินทรัพย์
ใช่
แต่วอร์เรนบัฟเฟตไม่ วอร์เรนบัฟเฟตบอกว่าเขาจะมาบวก
ใช่
อนาคตการเติบโตเข้าไปด้วย
อ่า ใช่ใช่
ว่าเป็นอย่างไร แล้วก็จะต้องมี
ใช่
margin of safety ราคาหุ้นที่มันต่ำที่มองว่ามันอาจจะลงไม่ได้
ใช่ใช่ก็คือว่าพูดนี่คือมันอาจจะไม่ต่ำมากเพราะหุ้นมันดีไงอนาคตไกลไง
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการต่อรอง margin of safety ของบัฟเฟตเป็นการต่อรองที่ข้างบน
อ๋อ ครับ
คือสมมติ book อยู่ที่ 50 อาจจะยอมซื้อ100เพราะว่ามันจะไป 200 มันจะไป 300นี่คือมอง
อืม
margin of safety แบบขาบน
ครับผม
ซึ่งเนี้ยไม่ค่อยมีคนพูดไงแต่ผมถอดความมาได้อย่างนี้
อืมอืมอืม
ทีนี้แล้วต่างกับฟิชเชอร์ยังไงอะ
ครับ
ฟิชเชอร์ก็มอง growth เหมือนกัน
อืม
แต่ของฟิชเชอร์เนี่ยมอง growth แต่เป็น growth ที่ยังไม่ชัวร์เพราะว่าอย่างเช่นเทคโนโลยีใช่ไหมเทคโนโลยีเนี่ยอาจจะยังขายไม่ได้ในวันนี้เพราะยังทดลองอยู่
อืม ครับ
ทดลอง 5 ปีเสร็จเราถึงจะขายได้แต่พอขายได้นะเติบโตไกลมากกำไรเป็น 5 เท่า
อืม
10 เท่าอย่างเงี้ย
อืม
แต่บัฟเฟตบอกไม่เอาบัฟเฟตยังยึดหลัก
อืม
margin of safety ในเชิงของ เกแฮมก็คือว่าเฮ้ยต้องมีกระแสเงินสดไหลเข้าเรื่อยๆนะ
อืม
คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ growth มาระดับหนึ่งแล้วพิสูจน์ตัวเองมาระดับหนึ่งแล้วอย่างเช่น
ครับผม อืม
โค้ก
อืม
จิลเลต
ครับ
ชีสคาร์บ
อเมริกัน อ๋อครับครับผม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถามว่าเอ้ยอย่างนี้ผมก็ลงทุนอะไรก็ได้ดิ ไม่ใช่ สังเกตว่ายี่ห้อเหล่านี้เป็นยี่ห้อที่อะไรมีแบรนด์
อืมอืม
นะครับคือพูดง่ายคืออย่างฟิชเชอร์เนี่ยเน้นขายผลิตภัณฑ์เทคโนโลยีผลิตภัณฑ์ที่แบบว่ายิ่งใหญ่มาก
อืม อืม
ซึ่งทุกคนก็ซื้อ
คือมี growth สูงๆแหละมองแล้วโอ้โหแต่ละคนมองว่ามันจะโตมันจะโตมันจะโต ครับแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะพิสูจได้ว่ามันจะโตจริงหรือเปล่าตามนั้นหรือเปล่า
มันยังไม่โตนะวันนี้ไงแต่บัฟเฟตเนี่ย2-3
อ่า
ปีข้างหน้าเนี่ยเห็นแน่นอนตั้งแต่วันนี้เลยมันก็มีกระแสกำไรเข้ามาแล้ว
ครับอืม
อย่างเงี้ยคือความต่างระหว่างฟิชเชอร์กับบัฟเฟตถามว่าของบัฟเฟตอาจจะได้น้อยกว่านะแต่ชัวร์กว่า
อืม อืม อืม
เพราะมันมาแล้ว
ครับ
แล้วดีของเกแฮมด้วยเพราะของเกแฮมเนี่ยส่วนใหญ่หุ้นราคาถูกมันก็ชักจะไม่ค่อยดีแล้วมาบ้างไม่มาบ้างกำไร
อืม ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นบัฟเฟตจะแบบมาชัวร์
อืม
มาชัวร์ขอชัวร์
ครับผม
เพราะฉะนั้นพูดตรงๆว่าบัฟเฟตอ่ะความเสี่ยงจะต่ำกว่าเกแฮมความเสี่ยงจะต่ำกว่าฟิชเชอร์
อืม
แต่ผลตอบแทนเนี่ยเหนือเกแฮมแน่นอนแต่ฟิชเชอร์เนี่ยอาจต้องไปวัดกันอีกทีเพราะฉะนั้นบัฟเฟตได้เปรียบไปก่อนแล้ว
อืมฮึ อืมนี่คือการลงทุนของบัฟเฟต
ถูกต้อง
ที่บอกว่าฟิชเชอร์มองผู้บริหาร บัฟเฟตก็มองผู้บริหารเหมือนกันแต่คนละมุมมองกับฟิชเชอร์
ใช่ ใช่
ฟิชเชอร์เวลาเขาจะเข้าหุ้นเขาต้องมองผู้บริหารยังไงฮะ
ก็คือว่าผู้บริหารที่เก่งจัดการเก่งขายเก่งนะฮะคิดค้นผลิตภัณฑ์เก่ง
ครับ ซูเปอร์แมนน่ะต้องเป็นซูเปอร์แมนผู้บริหารท่านนั้นต้องเป็นซูเปอร์แมน
ใช่ อาจจะมีหลายคน
ครับ
แต่หลายคนนี้ต้องเป็นองค์รวมที่มีแต่อัจฉริยะ
อืม อืม
ซึ่งถามว่าวัดยากไหมยาก
ครับ
ถูกไหมครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยบัฟเฟตมองไงบัฟเฟตพึ่งบริษัทด้วย เป็นบริษัทที่มีแบรนด์ที่ดีโค้ก
อืม ครับอืม
ใช่ไหมยินเลตจะสร้างมายังไงไม่รู้แต่พอคุณมีแบรนด์ดังแล้วเนี่ยคนเชื่อถือนะ
อืม อืม
เอาตัวอย่างเมืองไทยบำรุงราษฎร์
BS ที่เราคุยกันไป
ถามว่า BH อาจจะเป็นแบบระดับพรีเมียมถูกไหม
ครับ
ถ้าเทียบระดับพรีเมียมด้วยกันโรงพยาบาลกรุงเทพ
อืม
หรือโรงพยาบาลเอกชนอื่นๆก็อาจจะ
อืม
รักษาพยาบาลเนี่ยดีกว่าทั่วๆไป
อืม
แต่ถามว่าดีที่สุดไหมไม่รู้
อืม
แต่บำรุงราษฎร์เชื่อใจ
อืม
แบรนด์มันคือดีบวกเชื่อใจ
อืม
ถูกปะ
อืม
คือไม่ต้องไปดีมากดีระดับหนึ่งแล้วเชื่อใจด้วย
ครับอืมนั่นก็คือสาเหตุที่ทำให้ทำไมบำรุงราษฎร์ถึงวิ่งขึ้นมา
ใช่
คือถ้าเกิดว่าผมลองย้อนกลับไปอีกนิดนึงนะฮะ แสดงว่าบัฟเฟตเวลาลงทุนเนี่ย เขาจะลงทุน ในส่วนของผู้บริหารคือมองผู้บริหารเนี่ยเขาจะมองแค่ standard พอ
เกินกว่า standard แต่ไม่ต้องอัจฉริยะ
เกินกว่า standard ไม่ใช่อัจฉริยะแต่ว่าใช้แบรนด์ของบริษัท
ให้เป็นประโยชน์
ช่วยด้วยให้เป็นประโยชน์ด้วย
ถูก
ครับอย่างกรณีโค้กที่พี่เล่าให้ฟัง
ครับ
ก่อนหน้านั้นเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
ก็คือว่า อย่างนี้ครับคือโค้กมันดีอยู่แล้วแต่บัฟเฟตยังไม่ซื้อเพราะว่า
อืม
มีผู้บริหารที่ต่ำกว่ามาตรฐานคือชอบเอาเงินสดของโค้กที่ได้กำไรดีๆเนี่ยขณะมีผู้บริหารไม่ห่วยแบบเนี้ยเอาเงินไปซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อกิจการที่ไม่ค่อยเกี่ยวกัน
อืม ครับ อืม อืม อืม
แล้วก็ขาดทุนเละเทะ
ครับ
ก็ยังเติบโต
อืม
แต่ก็ยังไม่ใช่หุ้นที่ดี
อืม
ถูกไหมครับจนกระทั่งว่าเปลี่ยนผู้บริหาร นะฮะในทศวรรษ 1980 ประมาณนั้น
ครับ
ผู้บริหารคนนี้ มาโฟกัสที่ความแข็งแกร่งของโค้ก
อืม
ไปซื้อคล้ายๆว่าโรงงานผลิตขวดบรรจุโค้กไปซื้อคล้ายๆว่าแบบสายส่งไป
อืม
ทำกับสายส่งให้ดีอ่ะ
ครับ
โฆษณาให้ดีอ่ะเน้นแต่โค้กอย่างเดียวอ่ะ
อืม
ทำให้โค้กขยายไปได้มากมายเลยไง
อืม
คือโค้กมันพร้อมจะขยายอยู่แล้ว
อืม
คือผู้บริหารนะไม่ต้องทำอะไรมากเอาแค่แบบว่าเสริมมันเหมือนต้นไม้เขาจะโตอยู่แล้วก็แค่รดน้ำพรวนดินให้มันดี
อืม ครับ
อย่างเงี้ยเป็นหุ้นที่บัฟเฟตต้องการ
ซึ่งพอเปลี่ยนผู้บริหารแล้วผู้บริหารใหม่ทำแบบที่บัฟเฟตต้องการบัฟเฟตก็เข้าไปซื้อโค้ก
ถูกต้อง
แล้วก็กลายเป็นหุ้นใหญ่
ใช่
หนึ่งในนั้นของโค้ก
ก่อนหน้านี้ ผู้บริหารเนี่ยเปลี่ยนไปก่อนหน้านี้แล้วนะ
ครับ
แล้วดีขึ้นมาประมาณหุ้นขึ้นมาประมาณ3เท่าแล้วเขาก็ยังซื้อนะ
อืม อืม
ถูกปะคือมันพูฟแล้วไง
อืม
แล้วมันก็แบบดีแล้วไงแต่ก็ยังซื้อแต่ถ้าเกิดใครซื้อหลังจากนั้นนะมันแพงไปแล้วไง
อืม ครับผม อืม
ถูกปะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องดูจังหวะ
มันต้องมีจังหวะ
margin of safety เนี่ย ของบัฟเฟตจะแตกต่างกัน ซึ่งของบัฟเฟตนี่คือเป็นของที่พี่เจริญชัยแนะนำ
แนะนำใช่
เพราะว่ารู้สึกว่าอยู่กลางที่สุด จะแตกต่างจากเบนจามินเกรแฮม
ครับ
จะแตกต่างจากฟิชเชอร์เขาจะเน้น growth เราจะดูยังไงฮะว่าหุ้นที่มี margin of safety แล้วเนี่ยมันอยู่ณจุดไหนอย่างไร
ครับ ก็อย่างนี้ครับง่ายๆนะก็คือว่า หุ้นที่แบบ ยังไงอ่ะคือจริงมันลึกซึ้งซับซ้อนเหมือนกันนะคือว่ามันจะต้องไปคิดลดแบบว่าเอ้ยแบบอนาคตมองอะไรเงี้ยแต่ว่า
อาจจะมีเงินสดคือเงินสดเข้ามาตลอด ทีนี้ก็คิดกระแสเงินสดลดทอนกลับไป
ใช่ใช่แต่อันเนี้ยยากไปหน่อยเอาง่ายคือว่าแบบ
ข้อแรก ยากไปหน่อย
ผมคิดแบบง่ายๆนะหนึ่ง เป็นหุ้นที่มีแบรนด์
ครับ
คือผลิตภัณฑ์เนี่ย ดีระดับหนึ่งถ้าดีมากๆบางทีคอสมันก็เยอะนะถูกปะกำไรก็น้อยดีระดับหนึ่งแต่อาศัยว่ามีความเชื่อถือ
อืม อ๋อ ครับ อืม
อย่างหุ้นต่อไปที่จะแนะนำคือ CPN เนี่ย
ครับ
มันเป็นหุ้นเซ็นทรัลเนี่ย
อืม
ถามว่าของเซ็นทรัลดีกว่าเดอะมอลล์ไหมหรือดีกว่ายี่ห้อก็มีดีกว่าบ้าง
อืม
ใช่ไหมครับ
อืม
เรียนนั้น
เซ็นทรัลนี่ถือว่าเป็นแบรนด์เบอร์หนึ่งสำหรับห้างค้าปลีก
อ่า
ห้างค้า discount store เนี่ยไม่ใช่
อ่า
discount store ขออภัยฮะเป็นห้างสรรพสินค้านะครับศูนย์การค้านั่นเองเบอร์หนึ่งเลยนะในไทย
อ่า ใช่ ทีเนี้ยมันก็ให้ความเชื่อถือไง
ครับ
คือมันมีบวกความเชื่อถือไปด้วย
อืม
อันนี้ข้อที่หนึ่งนะข้อที่สองก็คือว่า เขาอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เขาระดมทุนได้ดี อย่างเงี้ย
อืม
ถูกไหมเขาจะขยายสาขาได้มาก
ครับ
อย่างเงี้ยน่าสนใจ
อืม
นะแต่ย้ำก็คือว่าแบรนด์บวกผู้บริหาร
ครับ
ถูกไหมและแบรนด์เนี่ยก็ต้องมี2อย่างคือมี สินค้าที่คุณภาพดีกว่าตลาดแล้วก็
อืม
มีความเชื่อถือกว่าด้วย
อืม
ถูกไหมครับเซ็นทรัลเปิดปุ๊บ ผู้ค้ารายย่อยก็อยากจะไปตั้งร้านที่นี่ใช่ไหมเพราะเชื่อว่าจะมีลูกค้ามาเดิน
อืม
ลูกค้าไม่ต้องคิดมากไปเดินเลยเพราะรู้อยู่แล้วว่าเซ็นทรัลนี่ใช้ได้
อืม ครับ
อย่างเงี้ยเป็นต้น
อืม
เนี่ยให้เลือกอย่างนี้
คือมองว่า ก่อนเข้าเนี่ยมองเลยมองแบรนด์ก่อนเลยว่ามันต้องมีแบรนด์น่ะอาจจะไม่ใช่แบรนด์ที่เยี่ยมที่สุดแต่ก็ต้องเป็นแบรนด์ต้องมีแบรนด์และดูว่าเขาจะมีการเติบโตหรือไม่อย่างไรความน่าเชื่อถือของเขาเป็นอย่างไรอย่างเซ็นทรัลนี่ล่าสุดประกาศออกมาว่าจะเป็น30สาขา
ครับ
ภายในปี 2558 ก่อนเปิดอาเซียนวันนี้ปี
ครับ
54 เขา 18 สาขาเดี๋ยวปีนี้ก็จะเปิด2สาขา ใช่ไหมฮะซึ่งมองว่ามันจะเติบโตได้
ครับ แต่อาจต้องรอ ทีนี้
แต่ต้องรอ
ตัวแบรนด์เองเนี่ยนะครับคุณ เฉลิมชัยมันก็เป็น margin of safety ในตัวมันเองด้วยอันนี้บัฟเฟตต์ก็วิเคราะห์แต่เขาไม่ได้ใช้คำนี้
อืม ครับ
ผมใช้ให้เขาแทนก็คือว่า ถามว่าทำไมบัฟเฟตต์ถึงชอบที่มันมีแบรนด์
อืม
เพราะว่าเวลาที่เกิดปัญหาการแข่งขันดุเดือดเนี่ย เจ้าของจะไม่ต้องลดราคามาก
อืม
เพราะคนยอมซื้อเพราะเชื่อไงคือแบรนด์เนี่ยมันสามารถได้กำไรเกินปกตินี่คือ margin of safety
อืม อืม อืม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 
ถูกไหมครับ ก็คือว่ายังไงคือคนชอบพูดกันว่าเอ้ยได้กำไร margin เท่าไหร่
ครับ
ใช่ไหมครับแต่อันนั้นน่ะคือ normal profit คือ normal margin คือ margin แบบธรรมดาอาจจะ
อืม
20% ถูกไหมสมมุติ
อืม
20% แต่ว่าถ้าเป็นแบรนด์ที่มันดีอ่ะอาจจะกำไร
ครับ
30% นะไอ้ 10% ที่เกินมาเนี่ยก็คือ
อืม
margin of safety
อืม
อย่างเงี้ยคือในตัวหุ้นมันเองมันก็มี
อืม
margin of safety ของมันด้วย
อืม เราต้องมองให้เป็น
ใช่
ครับอย่างวันนี้ CPN เนี่ย ราคาก็ประมาณสัก40บาทปลายๆคนก็ยังไม่ค่อยสนใจ มากนัก มองทิศทางว่ามันจะดีต่อ
ใช่ซื้อไว้แต่ว่าซื้อจังหวะไหนเนี่ยต้องดูอีกทีนึงผมว่าสักประมาณเนี่ย40ต้นๆก็ได้ลงมา42
อืม
43ก็ซื้อไว้
อือฮึอือฮึ Margin of Safety ของ
นะฮะ 40
CPN อยู่นะจุดไหนฮะ
อย่างนี้ครับถ้าเป็นบัฟเฟตต์มันมองยากเพราะว่ามันมองอนาคตไง
อ่า ครับ
margin of safety มันอาจจะแบบว่ายกตัวอย่างนะสมมติประเมินอนาคต3ปีข้างหน้าอาจจะไป100
อืม
150ก็ได้
อืม
เป็นไปได้อย่างเงี้ย margin of safety เยอะเลยนะ
อืม อืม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 
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบนั่นแหละฮะคืออย่าไปมองไกลขนาดนั้นก็คือแค่เนี้ยโอเคทีเนี้ยตัววัด margin of safety ง่ายๆนะ
อืม
ก็คือว่าอย่างหุ้นโค้กเนี่ยตอนหลังบัฟเฟตก็ขายไปนะ
ครับ
เพราะว่า PE มันเกินไปละ
อืม
คือสุดท้ายได้นะ ถามว่าจะซื้อเมื่อไหร่ นะคิดลดเอาไว้เนี่ยคิดลำบากเอาเป็นว่าหุ้นดีมีแบรนด์
อืม อืม
แล้ว PE ต่ำกว่า30
หุ้นนี้มีแบรนด์ PE ต่ำกว่า 30
ใช่
ครับ แล้วก็ต้องเกี่ยวข้องกับการบริโภคด้วย หรือเปล่า
ใช่เพราะว่าบริโภคเนี่ยมันจะไหลเข้ามาเรื่อยๆเห็นไหมมันมีสูตรอันหนึ่งที่บอกว่าจะต้องมีเงินไหลเข้ามาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆไงซึ่งถ้าเป็นหุ้นเทคโนโลยีเนี่ยกว่าจะค้นคว้ากว่าจะอะไรมันลงทุนเยอะ
ครับ มันเจอค่า R&D อะไรไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
บัฟเฟตต์นะไม่ชอบหุ้นที่ต้องลงทุนเยอะคือ margin of safety ของบัฟเฟตต์คืออะไรไม่ต้องลงทุนอะไรใหม่เลยแต่อยู่ๆก็ได้กำไร
อืม อืม อืม
คือโอเคกำไรอาจจะไม่เยอะสินค้าทั่วๆไปเนี่ยอย่างโค้กเนี่ยกำไร margin อาจจะไม่เยอะ
อืม
แต่อย่างน้อยไม่ต้องลงทุนอะไรมาก
อืม
กำไรแล้ว
ครับผม Margin of Safety มันต้องไปพ่วงกับ PE ด้วย
ใช่
PE ในระดับ ที่ต้องไม่เกิน 30 ถึงจะ
ถูกต้อง
ไม่แพ้ ถ้าวันนี้ครับปีกไทยนี่ก็แทบทั้งสิ้นเลยนะฮะที่พอที่จะซื้อได้ เพราะว่ายังมีหลายบริษัทที่ PE ต่ำกว่า 30
แต่ผมเชียร์ CPN ครับเพราะว่ามันเป็นแบรนด์ไงพรีเมียมไง
อ่า
ถ้าเป็นแบบท็อปหรือเป็นอะไรแบบเนี้ยบิ๊กซีมันยังแบรนด์มันไม่ชัดเจนอะ
อ่า ครับ
ถูกไหมคือแบรนด์มันดีแต่ว่ามันก็มีคู่แข่งอะใช่ไหมแต่ว่าเซ็นทรัลมันก็มีห้างเป็นระดับตัวเองของมันนะ
อืมอืม อืม ครับ
คือว่ามันไม่เหมือนเดอะมอลล์ถูกไหมครับไม่เหมือนพารากอน
อืม อืม
ถูกไหมครับ
คือคนจะยอมจ่ายเศรษฐีแหละเข้าไปเดินใน CPN
เดี๋ยวนี้คนชั้นกลางก็ซื้อนะ
ครับคนชั้นกลางก็เข้าไปแล้วก็ยอมจ่ายที่ แพงกว่า
ใช่
ในเซ็นทรัล
ใช่ ยอม
อืม
แต่ว่าก็คือจะไม่ได้มากนะอย่างยกอย่างเอ็มโพเรียมเงี้ย
ครับ
พอมันแพงมากเกินไปเนี่ยบางทีคนก็ไม่ค่อยอยากเดินแล้วก็ได้จำนวนเศรษฐีไม่กี่คนอย่างเงี้ยแต่ของเซ็นทรัลนี่เขากลางๆหน่อย
อืม อืม
คือเป็นคนที่พอมีตังค์หน่อยเป็นชนชั้นกลางหน่อย
ครับ ครับ
นะมันได้ mass ด้วย
อืม
อย่างเงี้ยน่าสนใจ
แล้วจากนี้ต่อไปเซ็นทรัลก็เห็นจะมีการขยายไป สาขาต่างจังหวัดเยอะมาก
ใช่เพราะอะไร
มองกรณีนี้เป็นยังไงก็คน ต้องพอมีตังค์ถึงจะเข้าได้
คืออย่างนี้เวลาเขาวิเคราะห์
ครับ
ที่จะไปสร้างห้างนะไม่ได้หมูไม่ใช่ว่าอยากจะสร้างตรงไหนเขาต้องคำนวณเลยว่าประชากรตรงเนี้ยมีประชากรที่มีรายได้เกินตรงนี้กี่คน
อืม
พอซื้อไหม
อืม
ถูกไหม
นี่คือทุกครั้งที่เซ็นทรัลจะไปลงทุนที่ไหนอย่างไร ก็จำเป็นที่จะต้องคำนวณ
อืม
รายได้
อืม
ต่อหัวประชากร
แน่นอนมากกว่านั้นด้วยทำเลด้วย
ทำเล อืม
แค่รถเปลี่ยนเส้นอะไรเงี้ยเขาก็ต้องดูแล้วนะ
อืม
แค่ตรงไหนรถถึงจะสะดวกตรงนั้นยังไงอะไรเงี้ย
ครับนี่คือเข้าข้อผู้บริหารมีความสามารถ
แต่ ถูกต้อง
ผู้บริหารมีความเชี่ยวชาญ
ถูกต้องต้องดูหมดดูหมดดูหมดแล้วที่สำคัญคือเซ็นทรัลเนี่ยผมได้ข่าวมา
อืม อืม
ว่าผู้บริหารเขาประหยัดมาก
งก <laughs> ว่างั้น
ต้องงก
เออ
ต้องงกเท่านั้นที่จะทำตอบแทนผู้ถือหุ้นได้
ครับ คือไม่ใช้เงินสุรุ่ยสุร่าย
นี่บัฟเฟตต์ก็พูดงี้ประจำ
นี่คือนิสัยเราต้องดูไปถึงนิสัยของผู้บริหารเขาเลยนะครับบทสรุปของ Margin of Safety ไม่ใช่ราคาหุ้นถูก อย่างเดียวไม่ใช่เลยสิ่งสำคัญนั่นก็คือว่า ราคาหุ้น ที่ปลอดภัย พร้อมๆกับ การเห็นการเติบโตตรงนั้นมันจะทำให้ หุ้นสามารถที่จะขึ้นไปได้อย่าง CPN นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกรณีนะครับเข้าข่ายทั้งเรื่องของ ผู้บริหาร มีความสามารถ
ครับ
นะครับ อะไรอีกล่ะการขยายการเติบโต growth
ครับ
มี
ครับ
นะครับ อะไรอีก ในส่วนของ
ประหยัดใช้ค่าใช้จ่าย
คนประหยัดค่าใช้จ่าย วันนี้ในส่วนของราคาหุ้นยังไม่มีใครหันมามองหรือหันมาสนใจมากนัก
ใช่ ใช่ PE เนี่ยที่วันนั้นคำนวณไปก็ประมาณ 25-30
ครับ
เพราะว่าต้องคำนวณจากไม่ใช่จากกำไรปีที่ผ่านๆมาเพราะว่าเขาโดนน้ำท่วมเขาแย่ไปต้องคำนวณประมาณว่าย้อนหลังไปด้วยโดยเฉลี่ยนะมันอยู่ที่ประมาณกำไรประมาณ1,000 ล้านต่อปี ไม่ใช่พันละใช่ไหม
ครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมลองไปเช็คดูเพิ่มเติมให้
4,000 ประมาณ 4,000 ประมาณ 4,000 ล้าน
4,000 ล้าน
แล้ว Market Cap อยู่ประมาณแสน
ครับ
รวมแล้วก็น่าจะ25เท่า อย่างน่าลุ้นต้องไม่แพงเกินไปโดยถ้า50เท่าแล้วอย่าซื้อต่อให้ดีแค่ไหนก็ไม่ซื้อ
ครับ
นี่คือบัฟเฟต
แล้วจุดขายล่ะ
จุดขายก็นี่แหละถ้า PE มันขึ้นไป50เท่า
50 เท่า ดูแค่นั้นดูง่ายๆ
เออ
ทอนกลับไปคือถ้าเกิดใครเก่งเรื่องของตัวเลขเรื่องของการเงินคุณก็ดูกระแสเงินสดแล้วคุณก็ทอนกลับไปก็ได้นั่นถ้าเกิดว่าคุณเก่งเรื่องของตัวเลขเรื่องของการเงินแต่ถ้าเกิดว่า นักลงทุนอย่างเราๆเนี่ยแหละดูกันง่ายๆดูแบรนด์ดูการเติบโตดูผู้บริหารแล้วก็ดูราคาหุ้นที่ไม่แพงเกินไปควรจะอยู่ไม่เกิน30เท่า
ใช่
นั่นเองซึ่งตรงนี้จะต้องเป็น PE ในอนาคตด้วย
ถูกต้องไม่ PE นะวันนี้เลย
PE นะวันนี้
เพราะว่าสุดท้ายมันจะไปสะท้อนอนาคตเอง
ครับ
คนงงเอ๊ะ PE 30 เท่ากับ PE 50 เท่ากำไรนิดเดียวเองนะแต่ไม่ใช่เพราะว่าณวันนั้นนะ
ครับ
E มันเติบโตไปเยอะแล้ว
ครับผม
ใช่ไหมครับพูดง่ายๆคือว่า E โตเท่าไหร่เนี่ย P ต้องโตตามนั้นถ้า P โตเกิน E ไปเมื่อไหร่เนี่ยแปลว่าไม่ค่อยดีละถ้าเกิน50
ครับครับ
เท่าไป50 เท่าเนี่ยไม่ดีละ
แต่คำนวณก็คือปีถ้าเกิดอย่างนี้30เท่านั่นคือ30เท่าในปี 2555นะฮะไม่ใช่เอาปี
ใช่ถูกต้อง
2554 มามองถ้าปี 2554 เอามาเทียบก็อาจจะ PE ก็อาจจะ
สูง
วิ่งเกิน
ใช่เอา PE ปกติณวันนี้
ไป เอา PE ปกติณวันนี้นะครับ
ใช่
และนี่นะฮะก็คือ Margin of Safety ในแบบฉบับที่ ให้เข้าใจมากขึ้นผมเชื่อว่าคุณผู้ชมคงจะเข้าใจคำว่า Margin of Safety จากพี่เจริญชัยมากขึ้นนะครับ
ซึ่งเป็นแบบของบัฟเฟตนะ ใช่ไหมเพราะว่าอะไรนะ ชื่ออะไรนะโซรอสไม่ว่าจะเป็นฟิชเชอร์ไม่ว่าจะเป็นปีเตอร์ลินมันก็เป็นอีกแบบของเขาแต่อันเนี้ยคนชอบพูดเยอะเรื่อง อะไรนะ value investor ถูกป่ะแต่คนงงให้ value investor มันคือแบบไหนอ่านแต่ละคนพูดไม่เหมือนกันผมอยากจะสรุปว่า value investor แบบบัฟเฟตเป็นแบบนี้ถ้าคุณสนใจคุณก็ลองเล่นแบบนี้ข้อดีของมันสรุปสุดท้ายคือได้กำไรระดับหนึ่งสัก 20-30% ต่อปีแต่ว่าความเสี่ยงต่ำ
ครับ ปลอดภัยกับเงินต้นของเราเองนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับและนี่แหละครับก็คือ Margin of Safety นะฮะที่พี่เจริญชัยเอามาบอกกับเรานะครับ บทสรุปง่ายๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ นั่นก็คือว่าจะต้องเป็นสินค้าที่มีแบรนด์นะครับ ผู้บริหารมีความสามารถมีการเจริญเติบโตนะครับ แล้วก็ในส่วนของ PE ไม่เกิน 30 เท่าฮะถ้าเกิดว่าใครอยากจะเป็น value investor แบบบัฟเฟตนี่คือหนทางที่เป็นเช่นนั้นครับ พบกับถอดรหัสเซียนได้ใหม่นะฮะ แล้วก็พี่เจริญชัยนี่จะพบเจอกันทุกๆ ต้นเดือนของทุกเดือนครับ วันนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ